สถานีต่อไป สถานีบ้านถวาย บ้านถวาย Station
อ้ายอ้ายเปิ้นจะไปนั่ง BTTS ละน้อ
โอ้โห BTS ที่ไหนอีล่าที่นี่เจียงใหม่นะบ่ใช่กรุงเทพ
อ้ายบ่ฮู้อะหยังมาเดียวเจียงใหม่เฮามี BTTS ละน้อเป็นรถตู้ประจำตางเจียงใหม่ บ้านถวาย สารภี จะเปิดบริการให้หมู่เฮาละน้อ
โอ้เข้าท่าแต่อีน้องปะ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 ไอไปตัวเนอร์
หั่นหั่นอ้ายรถมาละป่ะป่ะไปด้วยกันโอเค
โอเค ข่าวดีปะกับปรากฏการณ์ใหม่ของการเดินต่างสายเจียงใหม่บ้านถวายสารปี สะดวกกับบริการตรงเจียงใหม่บ้านถวาย สบายกับรถตู้ใหม่นั่งม่วนแอร์เย็นปลอดภัยกับบริการของเฮาตั้งแต่เจ้าถึงค่ำประหยัดกับค่าโดยสารเต้ากับเครื่องดื่ม1แก้วเพียง20 บาทตลอดสายช่วงเริ่มต้นนี้เต้าอันพร้อมให้บริการตั้งแต่ยางเหนิงต้าบะโอบ้านเดือน้ำโทงบ้านถวายนองแก้วกาดหางดงแยกเสมิงแยกพืชสวนโลกป้อมแม่เหียแยกบิ๊กซีแยกโรบินสันสนามบินเจียงใหม่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นงัวลายประตูเจียงใหม่โรงพยาบาลสวนปรุงโรงเฮียนวัฒโนโรงยาสวนดอกวัดพระสิงห์ถนนคนเดินอนุสาวรีย์สามกษัตริย์โรงเฮียนยุพราชวิทยาลัยอาชีวะธนาคารธกส โรงเฮียนโกวิทธรรมลงขนส่งจ้างเผือกโรงยาใกล้หมอโลตัสหางดงบิ๊กซีแม่เหียแมคโครหางดงบ้านดินยิ้มปาตานสันปาซักกาดฝรั่งกาดจ้างคำสามแยกหางดงสันทรายบ้านถวายน้ำโถงต้าบะโอเพียง20 บาทตลอดเส้นทางกรุงเทพมี BTS เจียงใหม่เฮาก็มี BTTS นะครับเพียง20 บาทก็เข้าเวียงกับเฮาได้สบาย
สถานีต่อไป สนามบินเชียงใหม่ CHIANG MAI AIRPORT Station
สบายสบาย
ติดต่อเฮาได้ที่ 095 452 1229 052 014 909 นะครับ
สบายสบาย